มะละกอเตี้ยชุมแพนะครับเนี่ยดูสังเกตดูต้นเตี้ยๆเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ เนี่ยออกลูก คือนี่ต้นเท่า ไม่เกินหน้าอกเลยนะ สังเกตดูต้น วิธีการให้อาหารปลาคือเราอย่าไปโรยลงจุดเดียวแบบนี้นะ เนี่ยเราให้แบบโดยประมาณเอานะครับ ผมอาจจะใช้ขันหนึ่งหรือสองขันแบบนี้นะผมจะโรยบริเวณตรงตั้งแต่ แถวแถวยอดลงมา จุดประสงค์ทำไมต้องโรยยอดลงมา คืออย่างน้อย เราช่วยในเรื่องของพวกศัตรูพืชที่เป็นพวกมะลงแมลงจะไปเกาะอยู่ตามซอกตามมุมพวกด้วง ให้เกลือมาค้างอยู่แถวยอดแถวอะไรประมาณนี้ พวกแมลงพวกอะไรที่มันมาเกาะ ตามยอดตามอะไรมันก็จะโดนเกลือแล้วมันก็ จะถอยห่างออกไปเองนะครับ ก็โรยรอบๆบริเวณโคนต้นไปด้วย ก็จะช่วยเรื่อง ทำให้มะพร้าวน้ำหอมโตไวแข็งแรงว่าเนี่ยคือวิธีการดูแลสวนของเราดูแลยังไงอะไรต่างๆเนี่ยผมลงคลิปให้ดูเรื่อยๆเพราะนั้น ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องให้ด้วยนะ กด Subscribe กดติดตามนะครับ กดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาด้วย สวัสดีครับมอสเบียร์พาเที่ยวพาเลาะนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆทางช่องนะครับ มาชมสวนเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับ ผมจะมาบอกเทคนิคและก็วิธีการ ให้เกลือสำหรับต้นมะพร้าวนะครับเพื่อนๆ เพราะนั้น วันนี้เราชมสวนและก็ ไปให้เกลือนะครับ ต้นมะพร้าวกัน เตรียมไว้แล้วนะครับ ไม่พอนะเท่านี้จริงๆเยอะกว่านี้เราไปทีละนิดทีละนิดแต่ก่อนอื่นเราจะไปให้อาหารปลากันก่อนไป ให้อาหารปลากันก่อนนะครับ เนี่ย พอเรามาปุ๊บเนี่ยสังเกตดูปลานะเพื่อนๆอ่ะดูปลาเนี่ยมารอเลยนะ ปลามารอเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็ การให้อาหารปลานะครับ เวลาเราให้อาหารปลา วิธีการนะครับ วิธีการให้อาหารปลาคือเราอย่าไปโรยลงจุดเดียวแบบนี้นะ เนี่ยเราอย่าไปโรยแค่เราต้อง เป็นวงกว้างแบบนี้นะครับเราทำเป็นวงกว้างเราโยนไปรอบๆเลย นะครับ เพราะปลามันจะได้กินอาหารแบบทั่วถึงนะครับ เราอย่าไปใจร้อนคือถ้าเราไปเทลงทีเดียวจุดเดียวเนี่ยปลามันจะกินแค่จุดเดียวแล้วตัวอื่น มันจะมาไม่ทันแล้วมันกินอาหารไม่ทันเพื่อนมันจะตัวเล็ก จะโตไม่ทันแล้วก็ใช้วิธีการ เขาเรียกว่า โรยไปไกลเลยนะครับ ให้เป็นโซนเป็นโซนไป รอบๆแบบนี้นะฮะ เนี่ยแล้วก็โรยไปไกลแบบนี้ มันจะทำให้ ปลาที่มารอกินอาหารเนี่ยกินอาหารแบบทั่วถึงได้นะครับเพื่อนๆเราสังเกตปลา สีสวยมากนะครับ มีปลาคาร์ฟด้วยนะ แล้วก็โรยไปไกลแบบนี้ คือตัวที่มาช้ามันจะมากินได้ทันนะครับ แล้วส่วนใหญ่ปลามันอยู่ใกล้ๆแบบนี้ มันจะรอเราใกล้ๆ เราก็ให้ตัวไกลก่อน เนี่ย เราก็โรยไปไกลๆเลย แบบนี้เลย ก็ วันนี้ผมอาจจะรีบ เพราะว่าจะไป เติมเกลือให้มะพร้าวก่อน ก็ปกติต้องใจเย็นกว่านี้นะ ให้อาหารปลาต้องช้าๆ ค่อยๆ ใจเย็นๆนะ บางตัวมาช้าเขาจะกินไม่ทันเพื่อนนะครับ ก็ต้องใจเย็นหน่อยนึงนะครับ ส่วนใหญ่ปลาจะรออยู่ใกล้ๆตรงนี้ พี่นโมซูมกล้องมาดูนะ เห็นไหม เห็นปลาไหม ตรงนี้เยอะมาก เนี่ยมันจะรอแบบนี้ ถ้าเราให้เฉพาะตรงนี้มันก็กินได้แค่นี้ เราก็ต้องให้ไปไกลๆด้วย โยนไปไกลแบบนี้ โยนไปแบบนี้ เนี่ย รอบนอกด้วย แล้วก็สลับมาใกล้ๆ คือจุดประสงค์คือให้มันได้กินกันทุกตัวนะอาหาร ช่วงหน้าหนาวนี้ปลาเขาจะกินอาหารไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่เป็นช่วงหน้าแล้งหน้าฝนเนี่ย เขาจะกินอาหารได้ดีกว่านี้นะครับ ไหนดูสิ สวยงามปลา เนี่ย ปลานิล ปลาใน ปลาทับทิม แล้วก็มีปลาคาร์ฟที่ผมเอาลงมาปล่อยด้วยนะ เนี่ยสังเกตตัวยาวๆสวยๆเนี่ยจะเป็นปลาคาร์ฟ ก็จับจากบ่อบนบ้านนะลงมา มาปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ เขาก็รอดนะ ที่เป็นโซนสวน ป่ะพี่นโม เดี๋ยวเราไปต่อที่ ให้ เกลือมะพร้าวกัน นะ เนี่ยมะละกอเตี้ยชุมแพนะครับเนี่ยดูสังเกตดูต้นเตี้ยๆเล็กๆแบบนี้นะครับ เนี่ยออกลูก คือนี่ต้นเท่า ไม่เกินหน้าอกเลยนะสังเกตดูต้นเท่านี้ก็ออกลูกนะครับเนี่ยต้นเล็กๆแบบนี้ก็ออกลูกนะเพื่อนๆนี่ เนี่ย อันนี้เท่าเอว นะครับ มะละกอเตี้ยชุมแพ ทีนี้ อันนี้ขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ นี่เราจะ ไปเติมเกลือให้กับ มะพร้าวนะครับเดี๋ยวขอใส่ถุงมือก่อนนะเนี่ยถุงมือทำงานนะครับ ดูจะเลอะๆหน่อยนึงนะ ทาสีบ้านก็ตัวนี้นะ ก็เอามาใช้ ก็ นะ ลดการกระแทกหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวได้จับนู่นจับนี่ ทีนี้เราจะเริ่ม เดี๋ยวเราเริ่มตรงเอาเริ่มต้นนี้เลยนะ ไปเรื่อยๆเลยนะพี่โมเราจะไปเรื่อยๆเลย เนี่ย การให้เกลือนะครับ ให้เกลือมะพร้าวเนี่ย เราให้แบบโดยประมาณเอานะครับผมอาจจะใช้ขันหนึ่งหรือสองขันแบบนี้นะก็คือถ้วยปกติแล้วเนี่ยแหละ คือการโรยเนี่ยเราจะโรยบริเวณรอบข้างก่อนแบบนี้ครับ รอบๆต้น รอบๆต้นก่อนนะ คือให้มันอยู่รอบๆต้นเลย แบบนี้นะครับถ้วยแรกส่วนถ้วยที่สองก็ ผมจะโรยบริเวณตรงตั้งแต่ แถวๆยอดลงมา จุดประสงค์ทำไมต้องโรยยอดลงมาคืออย่างน้อย เราช่วยในเรื่องของพวกศัตรูพืชที่เป็นพวกแมลงจะไปเกาะอยู่ตามซอกตามมุมพวกด้วง หรือแมลงที่มันจะมากัดกินยอดของมะพร้าวนะถ้าเราเอื้อมถึงเราก็โรยได้เลยนะ แบบนี้เลยนะครับก็ต้องระวังเข้าตรงเข้าตาหน่อยนึงนะเนี่ย เห็นไหมลักษณะ มัน เป็นแบบเนี่ยสังเกตดูเนี่ยนะครับสังเกตดูเพื่อนๆ เกลือมันจะมาอยู่ตรงซอกแบบนี้เนี่ย มันจะอยู่ตรงซอกตรงอะไรแบบนี้คือแมลงบางทีมันมาหลบซ่อนตรงซอกพวกนี้นะครับ มันจะช่วยได้เยอะเลยเรื่องของศัตรูที่จะมารบกวน กัดกินส่วนใหญ่มันกินตรง ยอดอ่อนของมะพร้าวตัวนี้จะช่วยได้เยอะ นี่คือวิธีการเราก็ไปแบบนี้นะ ต้นหนึ่งก็ผมใช้2ขันเราใช้กันประมาณเอานะครับ ไปเรื่อยๆเลย นี่ เราก็ไปแบบนี้นะ หรือ เราจะโรยตรงนี้ก่อนนะตัวนี้มัดไว้ เราโรยกลางก่อนไว้ โรยยอดเลย เนี่ยจริงๆโรยยอดเลยก็ได้นะ ครับสองขันเราโรยยอดเลยก็ได้เดี๋ยวมันก็กระเด็นมาเองบริเวณข้างๆข้างล่างก็กระเด็นมาเองเห็นไหม เนี่ย แล้วเวลาเรารดน้ำมะพร้าวนะครับ เวลาเรารดน้ำมะพร้าวเนี่ยเราก็รดโคนด้วยแล้วเราก็ฉีดตรงใบด้วย พอน้ำมันโดนใบปุ๊บเกลือมันก็จะละลายไหลลงไปตามซอกตามอะไรพวกนี้มันจะทำให้ พวกศัตรูแมลงต่างๆที่ จะมารบกวนต้นมะพร้าวเนี่ย คือเขาอยู่ไม่ได้เขาเจอเกลือเจออะไรเขาถอยออกไปก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ไปจะไปต่อกันเลย จริงๆ พวกไอ แม้กระทั่งพวกมะละกอเนี่ยก็ใส่นิดนึงก็ได้นะ อันนี้เป็นการฆ่าเชื้อในดินแต่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เอาแค่นิดเดียว นิดเดียวพอ เป็นการฆ่าเชื้อในดินถ้าอยากเติมก็เติมได้นะครับ พวก เชื้อโรคเชื้ออะไรในดินพวกราอะไรก็ช่วยได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้ช่วยเยอะนะครับ ถ้าเป็นเกลือกับมะละกออย่าไปใส่เยอะนะมันคนละสูตรกันนะครับ สูตรมันคือใส่มะพร้าวนะครับมะละกอผมใส่แบบ กันโรคอะไรนิดๆหน่อยๆเฉยๆนะครับ เอาที่เอื้อมถึงนะครับ แล้วก็โรยไปที่เอื้อมถึง ระวังอย่าให้เข้าตานะครับ นี้เลย ค่อยๆโรย นี่ มันจะกระเด็นมาใส่พื้นเอง พื้นแล้วก็โรยเพิ่มได้ นะครับ ก็ประมาณนี้2ขันต่อต้น ต้นเล็กๆแบบนี้ก็จะเอื้อมง่ายหน่อยนึง เนี่ยถ้าแบบนี้สังเกตดูเราก็โรยตั้งแต่ บนยอดมาเลย สังเกตดูนะครับ เกลือมันจะมาค้างอยู่ตรงนี้ ให้เกลือมาค้างอยู่แถวยอดแถวอะไรประมาณนี้ พวกแมลงพวกอะไรที่มันมาเกาะ ตามยอดตามอะไรมันก็จะโดนเกลือแล้วมันก็ จะถอยห่างออกไปเองนะครับ มันก็จะไม่มารบกวน ผมเติมเกลือเนี่ย ก็ประมาณ 4-6 เดือนเติมครั้งหนึ่งนะครับ ทีละ2ขัน สำหรับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ นี่พี่โมดูปลาดูปลา นี่สังเกตดูปลานะ นี่ ให้อาหารปลาเมื่อกี้นะครับ สวยงามนะครับ ให้เกลือกันต่อ หาวิธีเอื้อมระวังอย่าให้เข้าตาแค่นั้นนะ อย่าให้โดนหน้า ถ้าต้นเขาเริ่มสูงก็เริ่ม โรยเกลือยากขึ้น ไปเลย บริเวณโคนต้น รอบๆลากเข้าไปถึงไหนก็เราก็โรยไปถึงนั่นก็ได้นะครับ เพราะมะพร้าวยิ่งโตรากเขายิ่งไปไกลนะ ว่า เล็กอย่างนี้แล้วก็ ใช้วิธีแทรกมา จริงๆเราต้องเอา ไปพร้อมกันเลย ทางนี้ด้วย ต้นเขาเริ่มสูงก็จะโรยยากหน่อยนึงนะเพื่อนๆนะแต่ก็เอาเท่าที่ทำได้ เนี่ย โรยเท่าที่ทำได้ ก็จะใช้เวลาหน่อยนึงนะครับ เกล็ดเกลือจะอยู่ตามซอก ตรงนี้บ้าง เนี่ยก็ วิธีการก็ จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆการให้ ปุ๋ยไม่ใช่ปุ๋ยการให้เกลือสำหรับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ถ้า เรามีเวลาก็ โรยตั้งแต่ข้างบนลงมาถ้าต้นเล็กๆมันก็จะโรยง่ายหน่อยหนึ่งแต่ถ้ามันต้นโตสูงขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะโรยยากเราก็ทำเท่าที่เราทำได้ก็ช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็โรยรอบๆบริเวณโคนต้นไปด้วยก็จะช่วยเรื่อง ทำให้มะพร้าวน้ำหอมโตไวแข็งแรงนะครับศัตรูพืชต่างๆที่จะมากัดกินยอดกัดกินใบอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ จะดูแลได้ระดับหนึ่งก็ดูแลได้ดีนะครับดีกว่าไม่ทำถ้าไม่ทำเลยเนี่ย ยอดมันจะโดนพวกด้วง พวกแมลงทำให้ใบไหม้ใบอะไรพวกนี้ก็ตายนะครับผมเคยปล่อยทิ้งไป 5-6 เดือนไม่ ดูแลเรื่องเกลือนะ มะพร้าวผมตาย2ต้น นะครับโดนแมลงมากัดกินยอดแล้วก็ ลึกลงไปตรงกลางต้นลำต้นทำให้ ยอดเขาตายยอดเขาแห้งไหม้แบบเอาไม่ทันนะครับมันจะมีพวกแมลง ที่จะมารบกวนอยู่มันแล้วก็ใช้วิธีแบบนี้มาดูแลช่วยได้เยอะนะครับขั้นตอนง่ายๆวิธีทำง่ายๆก็เกลือก็ใช้เกลือสำหรับ เกลือที่ใช้ก็ แบบนี้เลยเม็ดใหญ่ๆแบบนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นเกลือละเอียดนะครับจริงๆเกลืออะไรก็ได้แต่เราใช้เกลือตัวนี้จะราคาจะถูกกว่าแล้วก็คุณภาพความเค็มมันจะ เหมาะกว่านะครับถ้าเป็นเกลือแกงเกลือที่ใช้ทำแกงทำกินเนี่ยมันจะเม็ดเล็กๆแล้วมันไม่เหมาะนะครับแต่แบบนี้จะเหมาะกว่าสังเกตดูคือเกลือหยาบๆไปเลยนะ แบบหยาบๆเกลือหนักๆแบบนี้ไปเลยนะ หยาบๆหนักๆสามารถทำได้แล้วก็ใช้ได้ดีนะครับเลือกเกลือให้เหมาะสม มันจะทำให้เราประหยัดและจะทำให้เราได้ คุณภาพ ที่ดีกับการใช้งานนะครับแล้วมันจะทำให้ต้นไม้ของเรา แข็งแรงดีนะครับเอาละเพื่อนๆนะ คลิปนี้นะพามาดูเรื่องนี้เดี๋ยวมาดูมะละกอสุกด้วยเนี่ยมะละกอก็มีเริ่มสุกแล้วนะ เตี้ยชุมแพก็มีเริ่มสุกกันบ้างแล้วเนี่ย นะ ก็มีเริ่มสุกแล้ว เนี่ยตัวนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะครับ ก็นะเดี๋ยวก็ใครที่อยากได้เมล็ดพันธุ์มะละกอเตี้ยชุมแพก็อดใจรอสักหน่อยนึงนะเดี๋ยวน้ำมันพร้อมยังไงผมแจ้งไปในช่องแจ้งที่รายการไปว่า เฮ้ยมะละกอเตี้ยชุมแพเนี่ย โอเคแล้วนะพร้อมแล้วนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวจะเอาข้อมูลความรู้ต่างๆมาฝากกันเรื่องการทำสวน จริงๆ แบบทำจริงๆไม่ได้ทำเล่นนะทำให้เห็นกับตาเลยว่าเนี่ยคือวิธีการดูแลสวนของเราดูแลยังไงอะไรต่างๆเนี่ยผมลงคลิปให้ดูเรื่อยๆเพราะนั้น ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องให้ด้วยนะ กด Subscribe กดติดตามนะครับกดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาด้วยรวมไปถึงถ้ามีจังหวะดีๆก็แชร์ไปยังหน้า Facebook หน้า ฟีด ของท่านนะครับโซเชียลของท่านให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับมอสเบียร์พาเที่ยวพาเลาะมีโอกาสดีๆ จะเอาความรู้เอาข้อมูลต่างๆมาฝากเพื่อนๆกันอยู่แล้วนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ